ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเกม The Mask Singer นะคะ ก็ถ้าสังเกตภาพเราจะเปลี่ยนไปนะคะ เนื่องจาก เราอยู่ในเกม The Mask ไง ก็ต้องเปลี่ยนภาพตามนะคะ ก็เราจะมาอยู่ในเพลงยินดีที่ไม่รู้จักกันนะคะ จะสนุกแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ ในโหมด Hard นะคะเล่นจิ๊บๆเลยค่ะ ชิวๆ ก็เราจะไม่ค่อยสนใจเรื่องเพลงเลย แต่เพลงเขาเปิดดังๆไง เดี๋ยวคือถ้าไม่เปิดเพลงมัน คือเล่นไม่ถนัดอะเพลง
ให้เธอลืมโลกที่ ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเรา
เก็บทุกความสุข ให้เหมือนวัน สุดท้าย
ยินดีที่ไม่ รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่ รู้จัก ไม่ รู้จัก
รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ ที่สุดแล้ว
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่
งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไหร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กันโอ้ เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ ลืมมันไป ให้เหลือแค่เพียงเรา
เก็บทุกความสุขให้เหมือนวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้เป็นไปเองไม่ต้องคาดหวัง อะไร
ไม่มีที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เหมือนวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุด
แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแค่มีเธอใกล้
มันก็ใช่ที่สุด
ๆแค่มีเธอใกล้
ก็อย่าไปสนใจค่ะ มันอยากร้อง
ๆมันก็ใช่ที่สุดแค่มี
แล้วก็แนะนำสำหรับคนที่อยากได้ตังค์เยอะๆนะคะ แนะนำให้ไปเกมเพลงที่มันเป็นคู่ๆอะค่ะ เพลงที่มันร้องหลายๆคนอ่ะส่วนใหญ่มันจะได้ คะแนนเยอะเพราะว่าตอนนี้มันเยอะ จริงๆไม่ใช่คุณดูดิ บาร์เลยเห็นไหม ก็จะแนะนำนะคะถ้า ถ้าพูดถึงเรื่องเงินนะคะ นั่นแหละ เราเล่นโหมด hard หรือเล่นโหมด หรือเล่นโหมดแบบโหมด normal อะค่ะแนะนำให้เล่นเป็นสามเกมเนี้ยมันจะแบบได้คะแนนเยอะสุดสำหรับแนะนำนะส่วนใหญ่ แต่เกมอื่นเราไม่มั่นใจสำหรับคนอื่นนะ แต่สามเพลงนี้ ชอบมากแต่ไม่เคยได้คะแนนเยอะเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ อ่ะ จัดให้อีกสักเพลงหนึ่งนะคะ อ่าขอเป็นเพลง รอแป๊บนึงนะคะ อ่ะเพลงที่ไม่ค่อยได้คะแนน แต่ก็ชอบชอบนะ มันสนุกอะ
ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น เราจะคุยกันทั้งคืนจนชั่วฟ้าสาง โอ้ ตั้งแต่วันที่เราได้พบทุกเรื่องทุกอย่าง อย่าให้ตกให้หลงไป ทุกอย่างในใจ ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ ไม่เจอแล้ว สิ่งที่มีก็แค่เพียงภาพความหลังย้ำ ภาพที่เธอกับเขาก้าวเดินจากฉันไป โอ้ ปล่อยให้ความเจ็บร้าวใจทิ้งอยู่ที่ฉัน โปรดมองที่ตาฉัน มองให้ลึกลงไป เธอจะรู้และจะเห็นแววตาอ้อนวอน ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปให้ฉันได้ซึ้งได้ซาบอีกครั้งต่อมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค้นในใจเธอคิดยังไงจะมีอะไรกับเขาหรือยังถ้ามีฉันก็คงต้องขอให้เธอและเขาโชคดีรักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิ้นรักฉันหมดห่วงแล้ว ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ ไม่เจอแล้ว สิ่งที่มีก็แค่เพียงภาพความหลัง ยัง ภาพที่เธอกับเขาก้าวเดินจากฉันไป โอ้ ปล่อยให้ความเจ็บร้าวใจทิ้งอยู่ที่ฉัน โปรดมองที่ตาฉัน มองให้ลึกลงไป เธอจะรู้และจะเห็นแววตาอ่อนวอน ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปให้ฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้ง ออกมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค้นในใจเธอคิดยังไงจะมีอะไรกับเขาหรือยัง ถ้ามีฉันก็คงต้องขอให้เธอและเขาโชคดีรักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิ้นรักฉันหมดห่วงแล้ว ให้ฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้ง
ออกมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แคร์ในใจเธอคิดยัง
เอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา ว่าเธอนั้นสิ้นรักฉันหมดห่วงแล้ว ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น เราจะคุยกันทั้งคืนจนจวบฟ้าสาง
จะปั๊บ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 โอ้ยเดี๋ยวให้มัน เฮ้ยขออีกตัวหนึงโอ้ยอดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เงินสะสมครบแล้ว จริงๆเราจะเอาให้ถึง สองพัน ถึง ห้าพัน ให้ได้เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอแนะนำตัวละครก่อนอะ ก็ตัวละครที่เรามีซ้ำจะมีหน้ากากโพนี่เนี่ยแหละจนเลเวลสองแล้วค่ะ ก็ได้ตัวซ้ำจะเลเวลเพิ่มนะ บางคนอาจจะยังไม่รู้เออ และหน้ากากฟินิก ก็เออได้มาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ต่อด้วยน้ำพริกหมู ส่วนพยาบาลนี่ก็เพิ่งสุ่มอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนกฮูก ได้มาตอนครั้งแรก หมูป่า เจ้าหญิง นักดำน้ำ อียิปต์ก็สวยมากเนาะ ในเพลงนี่ยิ่งเพราะแต่เสียดายอย่างหนึ่งเขาไม่เอาเพลงภาษาอังกฤษมาค่ะ หน้ากากเพชรก็อย่าถามทำไมบ่นบ่นชอบบนเพลงเนี้ย เกอิชา ผีเสื้อสมุทรแล้วก็นักรบแต่ยังขาดไปอีกใครคนหนึ่งนะในซีซั่นสอง นี่เลยหน้ากากซามูไร เสียดายของแม่ได้หน้ากากหอยนางรมแต่ แม่ลบไปอ่ะ ถ้ามันโอนถ่ายกันได้ จะเอา จะขอยังไงแม่ก็ลบ จะขอแม่เปลี่ยนนกฮูกกับหน้ากากหอยนางรมสักกันหน่อยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย